สวัสดีจากปลาสเกลแบร์นะครับ เมืองสตราสบรูก์ ประเทศฝรั่งเศสนะครับ ตรงนี้เป็นลานกว้างนะครับสำหรับทำกิจกรรมนะครับ ซึ่งแน่นอนก็จะมีตลาดคริสต์มาสเร็วๆนี้นะครับ เริ่มต้นปลายเดือนนะครับ ก็ตอนนี้อยู่ในช่วงระหว่างการจัดต้นคริสต์มาสนะครับ ต้นคริสต์มาสต้นนี้นะครับ เป็นต้นสนต้นจริงมาจากป่านะครับ ของแคว้นกองแตสนะครับ ที่ฝรั่งเศสนะครับ แล้วก็กำลังมาจัดกัน นี่ก็จะมีรถเครนใหญ่สองอันนะครับ แล้วก็เริ่มจัดกันแล้วนะครับ ปลายปีนี้ ปลายเดือนนี้นะครับ ปลายเดือนพฤศจิกายนจะเปิดตลาดคริสต์มาสแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆมาเที่ยวกันช่วงเดือนธันวาอะไรอย่างนี้นะครับ ก็มาเที่ยวกันได้นะครับ ตอนนี้ทางเมืองสตราสบรูก์ก็พร้อมนะครับ กำลังตกแต่งต้นคริสต์มาสที่สูงที่สุดในยุโรปซึ่งทำจากต้นสนจริงนะครับ เนี่ยครับ ก็มีช่างทำอยู่ข้างบนนะครับ เมืองหลวงของเทศกาลคริสต์มาสนะครับ